เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่า หายหน้าหายตาไปนานเนาะไม่ได้ทำคลิปนานมาก ผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายนะครับผมที่ผมทำคลิปเนี่ย คือตอนที่ตู้ Daima มาพอดีเลยเว้ย แล้วก็อัดคลิปไป แล้วก็เปิดเกลือแดกครับผม <laughs> ก็ แม่ตอนแรกต้องบอกจริงว่าไม่ไหวนะคือต้องบอกว่าด้วย พลังงานเนาะที่ผมทำอยู่มันทำให้ผมแบบหมดพลัง เนาะก็ หลังจากนี้ก็จะเขาเรียกว่าพยายามแล้วกันนะครับผมจะมาทำคลิปเนาะแต่อาจจะคงไม่ได้แบบ คลิปหนักหน่วง เห <laughs> มือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมเราแบบเราโตขึ้นเนาะพลังงานหรือว่าบทบาทเราต้องรับผิดชอบมากขึ้นก็ ช่องนี้ต้องบอกว่าไม่อยากทิ้งด้วย นะครับก็พยายามจะลงคลิปเท่าที่เป็นไปได้ละกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเนาะที่ยังติดตามแล้วก็ยังแบบ เข้ามาดูเนาะมาให้กำลังใจกันโอเคมาก็ วันนี้มีเวลาแล้วจริงๆแม่งก็ต้องมีเวลาแหละเฉลิมฉลองครบรอบ11 ปีมันจะไม่มีเวลาได้อย่างไรครับ มาก็ วันนี้ตอนแรกว่าจะทำคลิป พรีวิว skill <laughs> ไม่ไหวจริงๆเพื่อนมันเหนื่อยมากเอาเป็นเขาเรียกว่าเอาเป็นภาพรวมที่ผมไปอ่านมาแล้วนะแล้วก็พูดตามความรู้สึกเลยแล้วกันแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกชื่อคลิปเลยเปิดตู้ไหนดี เปิดใครดี โอ้โหต้องบอกว่าอันนี้แค่ part หนึ่งนะเพื่อน part หนึ่งนี่คือ เดือดมากๆนะครับมาป๋าเบกับโกคูป๋าเบนี่ผมให้10 เต็ม 10เลยนะถ้าไม่ตายเท่จัด นะครับตอนแรกผมคิดว่าผมอะ ตอนที่นั่งเห็นตู้เว้ยแล้วก็อ่านความสามารถตอนแรกกำลังคิดว่ากูเปิดอะเบจิต้าแน่นอนต้องเปิดป๋าเบแต่วันนี้ ความคิดผมเปลี่ยนไปนะครับหลังจากเล่นเกมนี้ก็นานพอตัว นะครับเอาเป็นว่าเรามาดูข้างตู้ก่อนถามว่าตู้นี้ควรเปิดไหมไม่ควรเปิดอยู่แล้วครับตัวละครเก่งจัดๆเลย นะครับผมมาดู ภาพรวมตู้ทั้งสองตู้ก่อนต้องบอกว่ามันเป็นตู้ Legendary Summon กับ Dokkan Fest นะครับผมจริงๆตู้มาแบบเนี้ยผมจะบอกเลยว่า เอาจริงไหมคือมันตัดสินใจได้ไม่ยากนะ ถ้าเกิดเป็นตัว Dokkan Fest อ่ะมันจะเป็นตัวเพศที่เป็น lead แล้วก็ความสามารถมันมักจะดีกว่าในความรู้สึกผมนะความสามารถมันมักจะดีกว่าเว้ย นะครับผมในความรู้สึกผมนะแต่ พอตอนแรกผมคิดอย่างนั้นใช่ไหมแต่พอมาดู lead ของเบจิต้าเฮ้ย ป๋าเบแม่งก็ lead ไม่ต่างจากโกคูเลยดีว่าเฮ้ย เอาเรื่องต้องบอกว่าเอาเรื่องทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ถ้าถามว่าถ้าเราต้องเลือก ใครคนหนึ่งแล้วก็ดูภาพรวมตู้เนี่ย แม้ว่าผมจะชอบป๋าเบขนาดไหน ชอบมากๆเลยถ้าไม่ตายก็เท่แต่ผมก็คงต้องแนะนำครับเป็นในส่วนของโกคูนะครับผมโกคูแม่งโหดจริงๆนะครับตัวละครนี้หลังจากที่ผมว่าทุกคนน่าจะเห็น passive skill ของโกคูต่างๆมากมายแล้วนะครับตัวโกคูนี่เก่งมากๆนะครับโหดเยี่ยมมากๆนะเดี๋ยวค่อยพูดโกคูทีหันกลับมาดูข้างตู้ก่อน ข้างตู้นะครับมีโกคูเต็มไปหมดเลยนะครับเอาง่ายๆคือไอ้โกคูข้างหลังของมันทางด้านขวาเนี่ย2ตัวทั้งหัว <laughs> จะบอกหัวเขียวหัวฟ้าหัวเหลืองเนี่ย เก่งทั้ง2ตัวเลยนะครับเรารู้อยู่แล้วตัวครบรอบ10ปีกับ ตัวหาแล้วมันลืมไปแล้วไอ้โกคูอนาคตอ่ะFuture Saga 2ตัวนี้เก่งครับเก่งมากๆเลยนะครับคือเอาง่ายๆคือแม่งตู้โกคูแม่งเก่งทุกตัวไอ้รู้สึกไอ้ตัวบูเนี่ยไอ้ตัวบูนี่แม่งเหมือนจะเอาเรื่องอยู่นะผมไม่เห็นว่า เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเป็นว่า ตู้นี้เก่งจัดๆเลยเปิดได้เลยผมแนะนำเลยนะว่า ถ้ามันต้องเลือกจริงๆอ่ะเปิดตู้นี้ก่อนครับข้างหน้าตู้แบนเนอร์เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่มากผมใช้คำนี้เลยเหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่มาก นะครับผมเนาะไปได้หมดเลยคือมันสมบูรณ์อ่ะแล้วก็ข้างตู้ผ่านไปแล้วเนาะมาดูข้างตู้ป๋าเบบ้างเดี๋ยวค่อยไปเหล่าโกคูกับป๋าเบอีกทีนึงเนาะจะได้แบบภาพรวมมาในคลิปเดียวเลย ต้องบอกว่าข้างตู้ป๋าเบเนี่ยมัน ถามว่ามันขี้เหร่ขนาดนั้นไหมต้องบอกว่ามันก็ไม่นะครับแต่ด้วยความที่มันเป็น Legendary เนาะมันก็จะมีพวก LR แบบถามว่าเทพไหมจริงๆก็เทพแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่าดูตู้มันเหมือนจะดีนะแต่ดูมันรวมแบบ มันรวม All Star แบบเหมือนจะแบบไม่มีหลักไม่มีแหล่งอ่ะมึงอยากจะยัดอะไรมาก็ยัดเพราะมันเป็น LR ด้วยไง นะครับผมเนาะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราต้องมาลงทุนกับตู้นี้นะครับแล้วพอเราไปดูอีกภาพหนึ่งโอ้โหอีกภาพเนี้ยไอโกคูภาพเนี้ยมันคือเป็นรวมตัวละคร lead เก่งๆแล้วเราก็สามารถแตกแขนงทีมออกไปได้อีกหลายทีมนะครับแต่ถามว่าเบต้าตู้เบต้ามันน่าเกลียดขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่น่าเกลียดหรอกเนาะแต่มันก็เป็นพวกระดับ LR เนาะ ที่แบบอาจจะจัดทีมยากนิดนึงใช้คำว่าอาจจัดทีมจริงๆมันก็ไม่ง่ายนะไอ้ตัวโกคูแบ็กนี่ก็ดีหน่อยนะจริงโกคูแบ็กเก่งนะครับโกคูแบ็กเนี่ยเก่งแล้วก็แต่ตัวหลังๆของมันเนี่ยก็แบบนิดนึงอะทีมก็แบบนิดนึงเหมือนกันนะครับผมในมุมมองผมนะผมเองผมเชียร์ทางโกคูมากกว่า อันนี้คือภาพรวมข้างตู้นะ แต่ถ้าเกิดเรากลับมามองที่ในส่วนของโกคูโอ้โหแม่เจ้า ผมอ่าน passive skill ครั้งแรกผมแบบเฮ้ย ตอนแรกก็เฉยๆนะโกคูก็เหมือนตัว damage ปกติแต่พออ่านดีมันก็ เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะมันก็พอซับเพื่อนแล้วตัวมันเองก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่แบบถึกเลยในระดับหนึ่งมีการ์ดด้วยมีลด damage ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะคือแบบ damage อ่ะเพื่อนเข้าใจว่าคือเกมเนี้ยเกม Dokkan เนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดจริงๆนะว่า บางครั้ง การป้องกัน จริงๆไอ้ห่าเฮ้ยหลังๆมันก็เจอเจ็บเหมือนกันนะ คืออย่างน้อยอ่ะถ้า damage damage เราถึง damage เราแรงบางครั้งการที่เราละทิ้งการป้องกันไปเลยแล้วใส่ damage ทุกอย่างที่มีไปเลยมันก็ยิ่งถ้าเกิดเราจบเกมไวมันก็สบายถูกไหมมันเหมือนคือมันก็แลกอะ แต่ความผมว่าผมมองการไกลว่าโกคูเนี่ยมันไปได้ไกล เนาะมันไปได้ไกลแล้วก็ผมใช้คำว่าเราคาดหวัง กับ damage ของเขาได้ในบางด่านที่แบบ ถ้ามันจะต้องมีตัวอะไรสักตัวนึงที่ซัด damage ใส่บอสให้มันแรงไปเลยผมก็ว่าโกคูนะตอนนี้นะผมว่าโกคูมันคือคำตอบของเกมนี้เลย คือ damage โกคูนี้น่าจะอันดับหนึ่งของเกมไม่ต้องสืบนะคือมันบวกเวอร์มาก400 400อะไรคือแบบ มึงเวอร์เกินมึงบ้าปะเนี่ยใช้คำนี้เลยนะครับเนาะก็ เชียร์นะครับว่า เอาตัว damage ก่อน นะครับผมเนาะต้องบอกว่าโกคูเบต้าเนี่ยมันจริงๆมันเกิดมาคู่กันด้วยเอาจริงแต่อันนี้คือถ้าเราต้องเลือกไงก็แนะนำโกคูครับส่วนป๋าเบจริงๆแม่ง คือแบบแม่งเอ้ยตัวโปรดผมนะป๋าเบอะแต่ก็ต้องยอมจริงว่ารอบเนี้ยอาจจะดู drop กว่าโกคูนิดนึงเพราะโกคูมันคือตัว damage ที่ อย่างที่บอกอะคือถ้าเราต้องจบเกมอะโกคูมันก็เสี่ยงดวงดีกว่าแต่จริงๆป๋าเบไม่บอกป๋าเบไม่ได้กากนะ ป๋าเบเนี่ยผมให้คุณอารมณ์แบบ sup tank มันรับตีนดีมากเลยนะครับมีที่ทีเด็ดเลยนะคือมีการ์ดออให้เพื่อนด้วย โคตรดี นะครับผมป๋าเบนี่ผมให้อารมณ์ sup จะบอกว่า sup ก็ไม่ จะบอกว่ามันเป็น sup tank ก็ไม่ได้ถูกไหมแม่งจริงๆมันก็ยิงแรงนะคือมันลองจากโกคูเอางี้ดีกว่า คือมันเก่งในตัวมันแต่มันยังรองโกคูอยู่แต่ตัวมันคือตัวมันทำออกมา mechanic ครับไม่ได้เด่นในเรื่องของจะบอกพูดยากว่ะ คือเอาไม่เอาว่าไม่แรงเท่าโกคูแล้วกันแรงในระดับของมันแล้วซึ่งแรงมากและตัวมันออกแบบมาให้ sup เพื่อนด้วยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าผมอะเชียร์ให้เปิดโกคูก่อน ถ้ามันต้องเลือกใช่ไหมเคลียร์เปิดโกคูก่อนถ้าเกิดคุณได้โกคูเสร็จผมแนะนำต่อด้วยเบจิต้าเพราะ2ตัวนี้ครับมีความสามารถที่ดีทั้งคู่เลยตัวนี้ก็ sup เพื่อน tank เพื่อน damage ดีส่วนโกคูมันแบบบ้าพลัง damage ไปอยู่แล้วถ้าเกิดคุณมีป๋าเบตัวเนี้ยมันยิ่งทำให้ทีมของคุณนะครับ เล่นง่ายมากขึ้นด้วยนะครับทีม Daima นี่คือโหดไปเลยผมใช้คำนี้นะครับทีม Daima นี่คือโหดไปเลยเพราะฉะนั้น ถ้า2ตู้นี้ต้องเลือกใครก่อนก็แนะนำเป็นโกคูแต่ถ้าแบบมีงบเหลือแล้วโชคดีนะจริงๆก็อยากให้ทุกคนโชคดีนะครับตอนตู้มาก็เปิดโกคูเสร็จถ้าเกิดคุณชอบภาค Daima เป็นแฟนคลับแม่งคือมาขนาดนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนคลับใครคือมัน2ตัวนี้มันคือพีคมากๆเลยเปิดทั้ง2ตัวแต่ถ้าเลือกได้เอาโกคูก่อนแล้วตามมาด้วยป๋าเบนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับป๋าเบอย่างผมเนี่ยถ้าเราจะแหวกเลยไหมเฮ้ยพี่ผมไม่ได้อะชอบป๋าเบมากคุณก็เปิดป๋าเบได้เหมือนกันครับป๋าเบจริงๆไม่ขี้เหร่นะคือเก่งมากๆเลยเปิดป๋าเบก่อนก็ได้แล้วค่อยมาโกคู นะครับผมแต่ส่วนตัวผมคงต้องเปิดแม่ง2อันแหละแต่ก็คงจะไปโกคูก่อนเนาะเพราะว่าตัวแม่งคือพลังอ่ะ damage อ่ะเอา damage ก่อนแล้วกัน เนาะป๋าเบเดี๋ยวกูเอาเหรียญแรก เปิดไม่ออกกูเหรียญแรกแล้วกัน อะไรประมาณนี้แต่จริงๆก็ต้องบอกนะว่า มันมี2 part เนาะนี่ครึ่ง part 1เอง part 1ก็โอ้โหดูดตังกูแล้ว จะร้องครับ part 1ก็ดูดตังกูแล้วนะครับสะเทือนใจชิบเป่งเลยนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับละกันนะครับสำหรับว่า11ปีเปิดตู้ไหนดีก็แนะนำประมาณนี้เนาะก็หวังว่ามันคงจะช่วย เพื่อนๆได้ละกันนะครับว่า เป็นไม่ใช่ช่วยใช้เป็นกับแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอเดียในการเปิดแล้วกันว่าผมมองตัวละคร11ปี อย่างไรแล้วก็แนะนำใครว่าจะเปิดยังไงแต่สุดท้ายอย่างที่บอกเนาะเพชรมันเป็นของเพื่อนๆอะ เปิดได้หมดไอ้2ตัวนี้เก่งด้วยกันทั้งหมดเก่งจริงเท่ด้วยโดยเฉพาะป๋าเบเนี่ย10เต็ม10ถ้าไม่ตายเท่มาก ส่วนโกคูผมให้9เต็ม10แล้วกัน ถ้าเบจิต้าเต็มโกคูก็ต้องไม่เต็มอ่ะ นะครับแต่ถ้าไม่ตายสองตัวนี้สวยทั้งคู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับกาชา11ปีก็หวังว่าเราจะมีเพชร บอกตัวเองด้วยเนาะว่าจะมีเพชรเหลือไว้เปิด part 2นะครับผมโอเคแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม